ดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Cookie Spika นะคะ ก็มาพบกับคุกกี้หรือ Quinky นั่นเองนะคะ ก็วันนี้นะคะก็มีคน DM มาหลายคน แล้วก็แบบพูดมาหลายคนว่าเนี่ยคือฝึก Quillen อยู่ แล้วก็อารมณ์แบบว่าพอฝึกแล้วว่าคือพอเล่นได้วิธีการปากคือพอรู้ แต่มีปัญหาอย่างหนึ่งคือแบบกด ulti ไปแล้วไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อ หรือไม่ก็แบบว่าคือแบบทำไปแล้วแล้วคือแบบจะทำอะไรดี เข้ายังไงล้วงตัวไหนก่อน ถ้ามันอยู่กัน5ตัว หรือแบบมันเป็น fight ใหญ่หรือเป็นอะไรที่เราจำเป็นต้องล้วงอ่ะจะเข้าไปยังไง แล้วก็แบบช่วงนี้ก็คือแบบว่า Quillen มันก็จะเล่นยากหน่อย ก็สำหรับคนที่เพิ่งฝึกใหม่นะคะ เพราะว่ามันมีทั้งเปิด map มีตัวแก้ทางเยอะมาก ก็คือถ้ายังไม่ช่ำก็อาจจะ ท้อกันได้ อันนี้พอเข้าใจ แต่เพราะอย่างนั้นนั่นแหละ ก็เลยอยากจะให้เล่นเป็น เพราะว่า Quillen เป็น assassin ตัวหนึ่งที่ก็คือแบบว่าถ้าเล่นได้ฟุ้งฟิ้งเนี่ย มันก็จะเอามาแบก rank ได้ ได้ดีเลย แต่ถามว่ามีตัวที่ดีกว่า Quillen ไหม มีด้วง มีซิล มีอะไรอย่างเงี้ย มันก็แบบแล้วแต่สถานการณ์เกมเนาะ Quillen ก็ไม่อาจจะไม่ได้เล่นได้ทั้งเกมได้ตลอดแบบว่าทุกเกม เพราะว่ามันก็แบบบางทีมันก็มีตัวที่มันล้วงไม่ได้หรือแก้แบบมันแก้ทางจริงๆอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็รู้แล้วแต่รูปแบบเกมอะเนาะ แต่ว่าถ้าเราหยิบมาแล้วอะเราก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เราหยิบ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาสอนเล่นให้แบบไม่ใช่สอนเล่น เขาเรียกว่าอะไรอะคือเป็นสอนวิธีการ เข้าการตัดสินใจจะดีกว่า อย่างเรื่อง skill อะไรพวกนี้เนาะไม่ต้องพูดถึงเนาะ skill 1 2 3เลยทุกคนรู้อยู่แหละก่อนมาเล่นก็คือทุกคนจะต้องแบบรู้อยู่แล้วว่าตัวละครนี้มันต้องทำอะไรบ้าง get ใช่ไหมอันนี้คือจะไม่พูด เพราะว่าเดี๋ยวแบบมันน่าเบื่อ แต่ก็คือเท่าที่รู้คือ skill ติดตัวของ Quillen เนี่ยคือถ้าเราเข้าหลัง ฮีโร่ใช่ปะทุกตัว มันก็จะ แบบติดคี 100% ซึ่งงั้นก็คือแบบโอเค ก็คือรู้ๆกันอยู่ เพราะฉะนั้นการเล่น Quillen เราจะต้องเข้าหลังเข้าใจไหม เราก็มาดู วิเคราะห์จากวิดีโอไฮไลท์ที่คุกกี้แบบมีไว้นะคะ คืออันเนี้ยก็จะคัดเลือกมาเฉพาะอันที่รู้สึกเหมือนแบบว่ามันเป็นไฟที่ดูรู้สึกเหมือนแบบเฮ้ยมันดูนัวว่ะ มันดูแบบเอ้ยมีหลายอย่างให้เราเลือกสรรว่าเราจะเลือกแบบจะล้วงตัวไหนก่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบอ่ะเอาจากวิดีโอแรกก่อนละกันเป็นวิดีโอที่คุกกี้เพิ่งเล่น ID ของน้องทรายนะคะ ก็มันก็จะมีหลายตัวอ่ะเดี๋ยวให้ดูภาพวิดีโอก่อนอ่ะให้ดูไปก่อนว่าแบบ เป็นยังไง เดี๋ยวจะมานั่ง pause แล้วก็หยุดทีละอย่าง แล้วก็จะพูดให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นเนาะ โอเคทุกคนเห็นแล้วเนาะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันบ้างอ่ะเราก็มานั่งย้อนดูกันไปกันค่ะ ก็ตอนแรกนะคะ คือมันมีกันอยู่ 4ตัวแล้วดาซี่กำลังเกิดพอดาซี่เกิดมาปั๊บมันกำลังจะมาครั้งนี้แหละแล้วคนที่ low อยู่เนี่ยคือเพื่อนอะเข้า fight แล้วเห็นปะที่ดิกเตอร์อะเข้า fight ไปแล้ว แล้วสักพักอะ คือเขาไปเปิดคนเดียวอะ get ใช่ปะแล้วตอนเนี้ยสกอร์ของเราเนี่ยมันอยู่ที่ 11-8 นั่นหมายความว่าเราก็ไม่ได้นำอะไรขนาดนั้นแต่ดู score kill ของเราคือเป็น 7-1-0 นั่นหมายความว่าเรามี damage อยู่พอควร get ปะก็คือเราก็สามารถล้วงตัวบางได้แบบตายได้อะ get ใช่ไหม แต่ตอนนั้นอะลิกเตอร์อะมันกำลังเข้าลัมเบอร์แล้วลัมเบอร์เลือดมัน low อยู่เพราะฉะนั้นเราจะต้องเล่น Quillen อะคือ skill ของมันก็คือถ้าเราฆ่าใครสักคนใช่ปะ skill ทุกอย่างมันจะรีหมดแล้วให้เราไหลได้นั่นแหละคือคุกกี้ก็เลยตัดสินใจที่จะเข้าลัมเบอร์ไปพอลัมเบอร์แตกปั๊บเราก็ไปต่อกับลาวิลก็คือ skill 2ไปอ่ะหลบ ulti ที่มาหลอกช็อก พอเราเข้าลาวิลปั๊บลาวิลไม่ตายลาวิลไม่ตายทำยังไงมันยิงเราฟรีแล้วก็กด ulti วิ่ง เข้าพุ่มวิ่งเข้าพุ่มเพื่อไปอะไรเพื่อไปแบบว่าหยุดให้ลาวิลอ่ะตีเรา แล้วเราก็แบบว่ากลับมาเอาลาวิลต่อเพราะว่าแบบว่าโอเครู้แล้วว่ามันไม่มีดูดใหญ่หรือไม่มีอะไรแล้วนึกออกปะมันเหมือนมันใช้ตะกี้ไปหมดพอลาวิล แตกปั๊บกลายเป็นเหมือนว่าตรงนั้นอ่ะมีใครอยู่ก็คือโลมกับ carry อ่ะมันตายไปแล้วเพราะฉะนั้นก็จะเหลือแค่ offlane ที่เป็นมาล็อกแล้วก็ดีแลกที่เป็น mage แล้วก็ดาซี่ที่แบบเพิ่งเกิดออกมาจากบ่อนั่นหมายความว่าดาซี่เพิ่งเกิดมา ก็คือมี ulti อยู่ถูกไหม เราเข้าดีแลกไปก่อนรู้อยู่แล้วแหละว่าไม่ตายเพราะว่าดีแลกก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะมีแบบ mana อยู่ get ใช่ปะคือมันเป็นตัวที่แบบว่าฆ่าไปแล้วมันไม่ตายทันทีเพราะฉะนั้นเราก็ตอดไปก่อน พอตอดเสร็จปั๊บใช้ ulti เอ้ยไม่ใช่ใช้ skill 2ตอดไปเสร็จปั๊บเราใช้ ulti ออกมาเพราะว่ายังไงดาซี่โดยอัตโนมัติอ่ะมันเพิ่งเกิดเพราะฉะนั้น ulti มันต้องมีอยู่แล้ว get ปะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ ulti วิ่งออกมาให้ดาซี่อ่ะล่อให้ดาซี่อ่ะใช้ ulti ไปกับพื้น แล้วคราวนี้แหละทั้งคู่อ่ะไม่มี skill แล้วดาซี่อ่ะ ulti แบบว่าใส่พื้นแล้วแบบถ้าไม่โดน mark อ่ะมันก็คือจะกลับมาที่เดิมไม่ได้ get ปะเพราะฉะนั้นเขาก็จะหมด skill โดยปริยายก็กลายเป็นแค่ mage 2ตัวบางๆที่เราเข้าไปล้วงได้แบบเก๋ๆแล้วคราวนี้แหละก็เหลือมาหลอกไว้ตัวเดียวซึ่งนั่นแหละมันก็ล้วงไม่ได้ก็อย่าฝืน <laughs> เท่านั้นเองนี่แหละค่ะเป็นการตัดสินใจในการเล่น Quillen นั่นเองนะคะอันนี้ก็คือเป็นคลิปแรก ก็อาจจะยังเห็นไม่ชัดเดี๋ยวเราลองไปดูคลิปต่อๆไปกันดีกว่า ส่วนคลิปต่อไปเป็นคลิปที่ควินเลนกี้เก็บ mega kill ได้นะคะก็คือเป็น fight 5คน เป็น fight เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ4-5เพราะว่า mage ของเรานะเห็นปะแรดกลับไปอะไรไม่รู้โยกอะไรข้างล่างก็ไม่รู้แล้วก็ไม่มา fight ซึ่ง มันก็เป็นผลกับการที่เราไม่ได้ call เกมนั่นแหละค่ะแล้วก็ดูสกอร์นะคะเป็น 18-14 สกอร์รวมนั่นก็หมายความว่า ก็มันไม่มีทีมไหนที่เขาเรียกว่าอะไรถึงเราจะนำอยู่แต่ก็คือแบบไม่ได้นำขาดอะนึกออกปะเพราะฉะนั้นการเล่นหรืออะไรเงี้ยเราก็จะต้องระวังเป็นพิเศษเราจะแบบเราจะแบบเขาเรียกว่าบุ่มบามเข้าไปไม่ได้เพราะว่าเขาก็สามารถฆ่าเราตายได้เหมือนกันแต่สกอร์ของ Quillen คุกกี้ตอนนี้คือ 13-03 นั่นหมายความว่า Quillen ของคุกกี้นั้นก็คือแบบเกิดอยู่พอควรเพราะงั้นการตัดสินใจในการล้วงหรือทำ fight 5-4เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจถ้าเราแบบว่าเกิดจัดๆเลยนะ แล้วพอครั้งนี้นะมาดูนะเราตีของเราตีมังกรเสร็จแล้วใช่ปะ ด้วงมันกระโดดมาใส่เทลกับ ยีน่าแล้วคราวเนี้ยเทลตายยีน่าลำอยู่แล้วแบบหลายๆตัวก็แบบพยายามแบบแบบล้วงเราใช่ปะเราก็แบบว่าใช้ skill 1 skill 2ฆ่าด้วง แล้วทำไมคุกกี้จะต้องวิ่งวนหิน เพราะว่าตอนนั้นอะเราเห็นใน map เล็กไหมเราต้องดู map เล็กด้วยนะก็คือเห็นป้าว่าเวเลสกับ ซูเปอร์แมนเนี่ยเลือดมันเต็มอยู่ถ้าเราแบบว่า ulti ใส่ซูเปอร์แมนกับเวเลสอะแน่นอนเลยว่าเราจะต้องโดนเอรันดอร์ที่อยู่ข้างหลังเพราะงั้นคุกกี้ก็เลยเลือกที่จะวิ่ง ulti หนีไปพักนึงให้อารัมเขายื้อไฟไว้ก่อนแล้วเราก็เข้าไปข้างหลังเห็นปะเห็นเอรันดอร์กับดีแลกปะเขาก็ยืนแบบหันหลังให้เราอยู่นั่นแหละเราก็เข้าไปล้วงตัวบางทิ้งปึ๊บเอรันดอร์ตายพอเอรันดอร์ตายเสร็จปั๊บเหลือแค่ก้อนเนื้อสองก้อนคือเวเลสซุปแล้วก็มีตัวบางอีกตัวหนึ่งที่เป็นดีแลกที่เราสามารถแบบว่าไหลได้เพราะฉะนั้นเราก็เข้าไปเลยจ้าเข้าไปไหลดีแลกเลยจ้า พอเข้าไปเสร็จปั๊บเราก็ได้ skill รี ครั้งนี้แหละพอเราไปไหลดีแลกเสร็จปั๊บเวเลสเห็นปะเลือดมันเหลือนิดเดียวเพราะฉะนั้นตัวที่เราจะต้องไหลต่อไปนั่นก็คือเวเลส พอเราได้เวเลสเสร็จปุ๊บพยายามเหมือนแบบว่าใช้ skill 2ตีเข้าตูดเวเลสนะเพื่อที่จะได้เหมือนแบบตีเข้าไม่งั้น <laughs> ตีไม่เข้าอ่ะชาตินี้ get ปะแล้วคราวนี้แหละเหลือซุปตัวเดียวพอเราดูไอ้ตรงนั้นปั๊บไอ้เห็นปะสี่ตัวข้างบนสีแดงๆที่แบบนับเลขอยู่อ่ะถ้าสมมุติว่าไอ้ตรงนั้นอ่ะมันยังเป็น4คนอยู่แล้วมันยังไม่เป็นอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันยัง ไม่มีใครเกิดมาเราก็ไล่ซุปได้อย่างคลิปนี้นะคะแล้วเราก็จะได้เก็บ mega kill ไปแบบ easy game นั่นเอง <laughs> เขาพอเข้าใจปะคือแบบนี่ก็แบบเล่นตามสัญชาตญาณแต่ก็แบบพูดไม่ถูกเอาง่ายๆก็คือถ้ายังลำดับความสำคัญก็คือเราควรที่จะ เก็บตัวบางๆก่อนนั่นเองนะคะแล้วถ้าคิดว่าเราไหวถ้าคิดว่าแบบเราไหวอ่ะเราจะต้องคำนวณ damage ให้ดีว่าเนี่ยเราไหวนะอะไรเงี้ยเราก็จะแบบสามารถเล่นได้ get ใช่ไหมถึงเลือดน้อยก็เล่นได้เนี่ยเดี๋ยวให้ดูอีกคลิปหนึ่งอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปที่ เป็นคลิปที่ Quillen เอาง่ายๆคือมีเรากี่ตัววะเนี่ย1 2 3 3ต่อ2อ่ะ3 3 3คนที่เลือดเต็มแล้วก็อีก2คนที่เลือดแบบน้อยนิด มันเป็นแบบ3ต่อ2ก็คือแบบว่าตอนเนี้ย Quillen แบบของพี่ใช่ปะมันก็เลือดน้อยมากแล้วตอนนี้โอเมนอะที่กำลังจะเข้ามาคือแบบเลือดเต็มแบบเต็มเลยเต็มพิกัด ก็เลยแบบว่าเนี่ยก็ให้โอเมนอะเข้ามาแบบมายื้อ fight อะอย่างเนี้ยกำลังจะตายบอดัมกำลังจะมางัดแล้วแหละโอเมนก็ดีที่แบบว่ามาช่วยแบบว่า มาช่วยเหมือนแบบว่าแบบมาหยุดไว้ใช่ไหมแล้วคราวนี้แหละ เราก็รู้สึกว่าตอนนี้เราสกอร์ 8-0 อ่ะสกอร์ 8-0 หมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าตอนนี้ Quillen ของคุกกี้กำลังเกิดมากๆเพราะฉะนั้นคือการที่เราจะสวน fight อะทำได้ถ้าสมมติว่ามีคนยืนให้เพราะตอนนี้ก็คือโอเมนอะเป็นตัวยืนให้แล้วเราก็เข้าไปพอเราเข้าไปปั๊บเราจะสังเกตเห็นเลยว่าเป็นรูปแดงๆข้างหน้าเป็นเอนโซกับบอดัมใช่ปะก็คือ2คนนี้มันเลือด low เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาตรงนี้แหละเป็นการที่ทำให้เรารู้สึกแบบเราไหลได้แล้วตัวที่ใกล้ที่สุดนะตอนนั้นก็คือบอดัมอ่ะพอเป็นบอดัมเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็เข้าไปเลยเข้าหลังบอดัมปุ๊บเราได้ไหลแล้วพอเราได้ไหลเสร็จปั๊บเราก็กด skill 2เพื่อที่จะเหมือนแบบไหลเอนโซต่อแต่มันเหมือนแบบมันพลาดอ่ะมันไปโดนไฮยาเพราะงั้นเราก็เลยจะต้อง ulti หนีก่อนหนี ulti ไฮยาเพื่อที่จะเหมือนแบบอ่ะรีเลือดเสร็จปั๊บเรากลับไปไหลไอตัวที่เลือดน้อยที่สุดที่อยู่ข้างๆนั่นก็คือเอนโซปุ๊บพอเราไหลเอนโซได้ปุ๊บกด skill 2ปุ๊บไหลไฮยาได้แล้ว แล้วที่ทำแบบนี้ได้เพราะว่า Quillen กำลังแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือกำลังเกิดอ่ะเกิดนำกว่าคนอื่นๆ get ปะมันก็เลยทำได้ คือไอ้ fight แบบเนี้ยมันทำเขาเรียกว่าอะไรมันทำไม่ได้ตลอดนะเพราะว่า มันอยู่ที่เขาเรียกว่า ability ของตัวเราตอนนั้นด้วย ว่าเหมือนแบบว่าไหวไหมถ้าสมมติว่าเกมตามจริงๆเหมือนสกอร์เราแบบเราไม่เกิดอ่ะ แล้วก็ตังเราก็ไม่ได้นำอะไรคนฝั่งนู้นมากอะไรเงี้ยก็ถ้าทำอย่างนี้เราก็จะตายแทนได้เราก็ต้องดูรูปแบบเกมด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะก็เนาะเอาแค่นี้ก่อนละกัน ก็ลองไปเล่นๆกันดูเนาะมันต้องเล่นกันบ่อยๆอ่ะมันถึงจะแบบพอจับทางได้อันนี้ประมาณนี้อะค่ะมันก็ไม่ยากก็อยากจะแบบอยากเห็นสาวๆหนุ่มๆอย่างเงี้ยเล่นกันเป็นอะไรเงี้ยเพราะแบบบางทีเจอในแรงอย่างเงี้ยแบบหงุดหงิดมากแบบควินไปล้วงตัวแบบอะไรนะเหมือนแบบตัวหนาๆอะไรเงี้ยทั้งที่ตัวบางๆมันยิงฟรีอยู่ข้างหลังแล้วแบบถ้าเราอ้อม มันก็อ้อมได้แต่ทำไมไม่อ้อมวะอะไรเงี้ยก็แบบหงุดหงิดนิดๆอะไรอย่างงี้ก็อยากให้ทุกคนสู้ๆทำได้ทุกคนทำได้มันไม่มีอะไรที่มันเกินเราหรอกอย่างคุกกี้เงี้ยเป็นผู้หญิงยังเล่นได้เลยอะไรเงี้ยแบบทุกคนก็ต้องทำได้แหละทำได้ดีกว่าด้วยซ้ำ เพราะงั้นก็เป็นกำลังใจให้นะคะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคลิปนี้จะเป็น ผลดีหรือผลเสียยังไงถ้ามีอะไรที่มันแบบว่าอยากแนะนำให้เราปรับปรุงในการพูดอะไรเงี้ยก็บอกได้เพราะว่านี่ก็สอนคนไม่ค่อยเป็นเนาะ ยังไงก็ขอให้สู้ๆนะคะทุกคนทำได้จ้า